สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับเกม Roblox นะคะ ตอนนี้พี่ปุ๊กนั่งอยู่ในบ้านพี่ปุ๊กเองเลย พี่ปุ๊กได้ยินข่าวมาว่ามีร้านเปิดใหม่แถวๆนี้ด้วยแหละ เป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ของเก่า พี่ปุ๊กอยากจะไปดูจัง เพราะว่าอยากจะซื้อเฟอร์นิเจอร์เอามาไว้ที่บ้าน ไปช่วยพี่โย ไปดีกว่าทุกคน พี่โยก็อยู่ข้างบ้านเราเหมือนเดิม เดี๋ยวพี่ปุ๊กไปช่วยพี่โยก่อนนะทุกคน พี่โย ทำอะไรอยู่
อ้าวสวัสดีพี่ปุ๊ก มาแต่เช้าเลย
สวัสดีพี่โย พี่โยจะว่ายน้ำเหรอ
พี่โยเพิ่งอาบน้ำเสร็จเนี่ย
สระว่ายน้ำบ้านพี่โยเป็นระบบน้ำอุ่นด้วยอ่ะ มีควันขึ้นมาด้วยเนี่ย
ใช่แล้วพี่ปุ๊กอยากลงไปเล่นไหมล่ะ
อยากนะ แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้พี่ปุ๊กจะชวนพี่โยไปดูร้านใหม่ที่เขาเพิ่งเปิด
ร้านอะไรหรอพี่ปุ๊ก
มันเป็นร้านขายของเก่าพี่โย ขายพวกเฟอร์นิเจอร์หนังสือ พวกโต๊ะตู้เตียงอะไรประมาณนี้อ่ะ พี่ปุ๊กอยากจะซื้อมาไว้ที่บ้านพี่ปุ๊กอ่ะ
โอเคไปสิเดี๋ยวพี่โยไปดูเป็นเพื่อนนะ
โอเค งั้นไปด้วยกัน ตามพี่ปุ๊กมาเลย
โอเคพี่ปุ๊กนำไปเลย
เนี่ยพี่โย มันอยู่ข้างๆร้านขายของเล่นเนี่ย เขามาลงของเต็มเลยพี่โย
ว้าวมันจะเป็นของเกี่ยวกับอะไรบ้างนะของแต่งบ้านน่ะหรอพี่ปุ๊ก
ใช่ พี่ปุ๊กอยากจะได้เฟอร์นิเจอร์มาไว้ที่บ้านสักชิ้นสองชิ้น มาดูกันพี่โยว่ามีอะไรบ้าง
อืม ร้านนี้หรือเปล่า
ร้านนี้แหละ มันดูเก่าจริงๆด้วยแหละพี่โย
ใช่บางอย่างก็ขึ้นสนิมแล้วนะดูแป้นบาสนี่สิ
ไหน
นี่ไง
โอ้โห ห่วงก็ไม่มี
ตรงนั้นอะไรอ่ะ
โอ้พี่โยมีบันไดด้วย พี่โยเอาไหม เอาบันไดไหม
พี่โยว่าบันไดสนิมมากเลยนะพี่ปุ๊กจะเอาไปเหรอ
สนิมติดเลยอะพี่โย <laughs>
ใช่
แล้วตรงนี้
น่ากลัวจะเป็นบาดทะยักนั้นนะ
ใช่
แต่ว่าราคาถูกจริงๆ20 บาททุกอย่างเลย
โอ้ทุกอย่าง20เลยเหรอ จริงเหรอ เฮ้ยพี่โย พี่ปุ๊กว่าพี่ปุ๊กเจออะไรแจ่มๆแล้วพี่โย
ฮะ โอ้ กระจกนั้นเหรอพี่ปุ๊ก
ยังดูสภาพใหม่อยู่เลยนะพี่โย
ใช่ ทำไมใหม่ขนาดเนี้ยมาอยู่ในร้านขายของเก่าได้ยังไงนะ
พี่ปุ๊กก็ไม่แน่ใจแต่ว่าพี่ปุ๊กรู้สึกว่าส่องแล้วสวยสวย
ถูกใจใช่ไหมล่ะ
ใช่ พี่ปุ๊กว่าพี่ปุ๊กจะเอาอันนี้แหละ เอาไปตั้งไว้ที่บ้าน ส่องแล้วสวยมากเลยพี่โย
แต่ที่บ้านพี่ปุ๊กอะกระจกเต็มไปหมดเลยนะ
แต่ที่บ้านพี่ปุ๊กส่องแล้วมันดูอ้วนอ่ะ อันนี้ส่องแล้วไม่อ้วนนะ ส่องแล้วหุ่นเพียวมากเลยอ่ะ
โอเคโอเค ถ้างั้นก็ไปบอกคุณลุงเลย
อ่ะพี่โยไปถามคุณลุงกัน คุณลุงกระจกราคาเท่าไหร่คะ
กระจกบานนั้นเหรอลุงลดให้ละกัน200 บาทค่าตัว
อ้าวลุงไม่ใช่ทุกอย่าง20หรอลุง
200 บาทถูกแล้ว
หนูขอ100ได้ไหมลุง หนูพกตังค์มาแค่100เดียวเนี่ย
อ่ะลุงลดให้อีก50 บาท150 บาทค่าตัวนะหนูโอเคไหม
50 บาทหรอพี่โย พี่ปุ๊กเอาตังค์มาแค่100เดียวเองพี่โยมีให้ยืมอีก50เปล่า
อ้าวพี่ปุ๊กพี่ปุ๊กเอาเงินมาไม่พอเหรอเนี่ย
ลุงโอนได้ไหมอะโอนแบบโอนพร้อมเพย์อย่างเงี้ยได้ไหม
ลุงไม่รับโอนหรอกร้านลุงรับแต่เงินสดไอ้หนู
ไม่พอพี่โยพี่ปุ๊กพกเงินสดมาแค่100เดียวอะ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่โยออกให้พี่ปุ๊ก50 บาทก็ได้
จริงเหรออุ๊ยขอบคุณมากเลยพี่โยลุงหนูเอากระจกบานนั้นแหละลุงส่งด้วยเปล่า
ได้เลยไอ้หนูเดี๋ยวลุงไปส่งให้ถึงบ้านเลยนะ
โอเคงั้นหนูไปรอที่บ้านแล้วนะไปพี่โยไปเราไปรอที่บ้านกันพี่โยมาที่บ้านพี่ปุ๊กเร็ว
หญ้ามันสูงมากเลยนะที่เนี้ย
ไม่ค่อยมีคนตัดหญ้าไงเมืองนี้ <laughs>
อ้าวอ้าว เดี๋ยวทำไมรู้สึกเหมือนเนอร์
ก็เพราะว่าคุยตามพูดตามคุณลุงแล้วคุณลุงพูดเหน่อก็เลยพูดเหน่อตามคุณลุงเลยไปพี่โยเดี๋ยวพี่ปุ๊กจะทำอาหารให้กิน
<chuckles> อ่ะอ่ะอ่ะ โอเคพี่โยกำลังหิวเลยเราไปนั่งคุยกันที่บ้านพี่ปุ๊กเถอะ
พี่ปุ๊กลืมตอนนี้ไม่มีอะไรกินนะพี่ปุ๊กไม่ได้ไปตลาด
อ้าว
เอามีเลเนี่ยมีเลอยู่ตรงเนี้ยพี่โยถ้ากินก็หยิบได้เลยนะตรงเนี้ยพี่โยเห็นแมวพี่ปุ๊กไหม พี่ปุ๊กเลี้ยงแมวด้วยนะ มาดูนี่สิ
จริงเหรออยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเห็นเปล่า
โมเปล่าโมเปล่า
นี่ไง นี่ไงน่ารักเปล่า
ตัวเล็กมากๆเลยพี่ปุ๊กแมวจิ๋วใช่ไหมอ่ะ
ใช่เนี่ยมันเพิ่งขี้ไปเนี่ยยังไม่ได้ตักขี้เลยเห็นพี่โยเห็นกระบะทรายไหมเนี่ย
พี่ปุ๊กพี่โยขอไปเข้าห้องน้ำที่บ้านพี่ปุ๊กก่อนนะพี่โยปวดท้องอ่ะ
เข้าได้เลยพี่โยเดี๋ยวพี่ปุ๊กไปรับกระจกแป๊บหนึ่งเขามาส่งกระจกแล้ว
<chuckles>
ว้าวพอเอากระจกมาตั้งไว้ตรงนี้สวยมากเลยมันทำให้บ้านดูกว้างมากเลยทุกคนมองซ้ายมองขวา มองซ้ายมองขวา มองยังไงแล้วก็สวยเอ๊ะ ทำไมหน้าของเราในกระจกอยู่ๆก็กลายเป็นอย่างนั้นล่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย <laughs> มาใกล้ๆสิ เข้ามาใกล้ๆ <laughs> ในที่สุดเราก็ได้ออกมาเป็นอิสระจากกระจกสักที แล้วให้ปุ๊กตัวจริงมันไปอยู่ในกระจกนั้น <laughs> ดีที่สุดเลยในที่สุดบ้านหลังนี้ก็เป็นของฉัน <laughs> ว้าวบ้านใหญ่เหมือนกันนี่นาดูซิมีอะไรกิน
เฮ้ยได้เข้าห้องน้ำแล้วโล่งเลยอ่ะพี่ปุ๊กเป็นไงบ้างกระจกใหม่เอ๊ะทำไมทำหน้าอย่างนี้เนี่ย
เธอเป็นใคร เธอเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง
เอ้าก็เราโยไงเพื่อนปุ๊กไงแหมมาซ้อมละครอะไรตอนนี้เนี่ย
ฉันไม่รู้จักเธอออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะฉันไม่ชอบเธอออกไปเลย
เดี๋ยวพี่ปุ๊กพี่ปุ๊กเป็นอะไรเนี่ย
ออกไป
เมื่อกี้เราก็เพิ่งออกไปซื้อของด้วยกันมาเองนะ
ฉันไม่รู้จักเธอออกไปไม่ได้ไปซื้ออะไรกับเธอด้วยซ้ำ ฉันไม่ชอบเธอเราเลิกคบกันเถอะ ออกไปเลย
อะไรของเธอฉันงงไปหมดแล้วนะเนี่ย
ฉันบอกให้ออกไปไม่งั้นฉันจะโทรแจ้งตำรวจแล้วนะออกไปเลยออกไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไม่ชอบให้เธออยู่บ้านฉันจะให้พูดกี่รอบเนี่ยออกไปได้แล้ว
พี่ปุ๊ก เฮ้อ อารมณ์เสียอะไรก็ไม่รู้พี่โยไปก็ได้
และอย่ากลับมาอีกนะบ้านของฉันจะต้องไม่มีใครเข้ามาวุ่นวาย เราจะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้และปล่อยให้ปุ๊กตัวจริงอยู่ในกระจกนั้นไปตลอดชีวิต <laughs> อุ๊ยบ้านหลังนี้มีรถด้วยดีจริงว้าวมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยสุดยอดไปเลย <laughs> เอ๊ะ นั่นอะไรอ่ะมีหมามาฉี่อยู่บ้านฉันเหรอ ไอหมาออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้มายุ่งอะไรบ้านฉันเนี่ยไปออกไป
พี่ปุ๊ก
ออกไปออกไป
ทำอะไรอ่ะ
ออกไป ทำไม
พี่ปุ๊กทำอะไรอ่ะ
ไม่เห็นหรือยังไงว่าฉันทำอะไร มายุ่งอะไรกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน
พี่ปุ๊กรังแกหมาได้ยังไงอ่ะพี่ปุ๊ก
เธอเป็นอะไรเธอเป็นเจ้าของหมาเหรอเธอเดือดร้อนแทนหมาทำไมอย่ามายุ่งกับฉันนะ
พี่ปุ๊กที่พี่โอรู้จักอ่ะรักสัตว์นะไม่ใช่แบบนี้เลยอ่ะเธอเป็นใครกันแน่อะ
เธอเป็นเจ้าของมันเหรองั้นเธอก็เอามันออกไปด้วยนะ
อืมฉันจะเอามันออกไปเองก็ได้
ฉันไปแล้วเอาออกไปเลย เฮ้ย เธอเมื่อกี้เธอมาเหยียบหน้าบ้านฉันเหรอพูดแล้วทำไมไม่พูดด้วย หันมาคุยกับฉันเดี๋ยวนี้นิสัยนะ แถวนี้ใครสวยที่สุด ฉันนี่แหละเดินไปไหนเดี๋ยวตบเลยมาคุยกันดีๆนี่โอ้ย
พี่ปุ๊กไปหาเรื่องใครเขาว่า
เธอก็อย่ามาขวางฉันออกไปไกลๆนี่
แล้วไปหาเรื่องผู้หญิงคนนั้นทำไมเขาร้องไห้แล้วน่ะ
จะร้องไห้ก็ช่างแต่เมื่อกี้มันมาเดินที่สวนบ้านฉันอย่าเดินมาแถวนี้อีกนะฉันไม่ชอบและอย่ามาทำแต่งตัวสวยแบบนี้อีกแถวนี้ฉันสวยได้คนเดียวเท่านั้น
อ๋อได้แล้วพี่ปุ๊ก
เธอก็ด้วยอย่ามายุ่งเรื่องของฉันไปดีกว่า รำคาญ
3 days later.
มาส่งของครับมีใครอยู่ไหมครับมีพัสดุมาส่งครับฮัลโหล เอาไงดีละเนี่ยเราต้องไปส่งของที่อื่นอีก งั้นก็ทิ้งกล่องไว้ตรงนี้ละกันไปแล้ว
เอ๊ะนั่นบุรุษไปรษณีย์มาส่งของของพี่ปุ๊กนี่แต่ว่าพี่ปุ๊กไปไหนอะทำไมไม่ออกมารับของเอาของเข้ามาไว้ในบ้านให้พี่ปุ๊กก่อนดีกว่าเกิดฝนตกขึ้นมาของจะเสียหายได้ว่าแต่พี่ปุ๊กไปไหนอะเปิดประตูบ้านทิ้งไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวโจรก็เข้าบ้านพอดี พี่ปุ๊กพี่ปุ๊กอยู่ไหมอยู่บ้านหรือเปล่าทำไมเปิดประตูทิ้งไว้แบบนี้ล่ะ พี่ปุ๊กไปไหนนะ
พี่โย พี่โยช่วยพี่ปุ๊กด้วยทางนี้ เห็นไหมพี่โย พี่ปุ๊กอยู่ในกระจกนี่
พี่ปุ๊ก พี่ปุ๊กเข้าไปอยู่ในกระจกได้ยังไง ทำไมเข้าไปอยู่ในนั้นได้ล่ะ
พี่ปุ๊กถูกขังไว้ในนี้ เงาสะท้อนของพี่ปุ๊กอะมันผลักพี่ปุ๊กเข้ามา แล้วมันก็ออกไป ส่วนพี่ปุ๊กตัวจริงอยู่ในกระจกนี่ พี่โยช่วยพี่ปุ๊กด้วย
ถึงว่านิสัยพี่ปุ๊กอะแปลกๆไป พี่โยนึกแล้วเชียวว่าไม่ใช่พี่ปุ๊กตัวจริง
ใช่แล้ว พี่ปุ๊กอยู่ในนี้มา2-3 วันแล้ว ในนี้หนาวเหลือเกินพี่โย พี่โย ช่วยพี่ปุ๊กด้วยนะ
แล้วพี่โยจะช่วยพี่ปุ๊กได้ยังไงล่ะ
เออ พี่โยต้องหลอกล่อให้ไอ้เงาตัวนั้นน่ะ มันมาอยู่ใกล้กระจก แล้วพี่โยก็ผลักมัน แล้วก็ทำลายกระจกเลยพี่โย แต่ให้พี่ปุ๊กออกมาก่อนนะพี่โย
ได้ แล้วพี่โยจะคิดแผนมาช่วยพี่ปุ๊กเองนะ
โอเค ขอบคุณมากนะพี่โย พี่ปุ๊กรออยู่ในนี้นะ
โอเค
เฮ้ยวันนี้อากาศดีจริงๆเลย เอ๊ะ
พี่ปุ๊ก
เธอมาทำอะไรอีกเนี่ย ฉันบอกว่าไม่ให้เข้ามายุ่งกับฉันไง
พี่โยอ่ะจะมาทวงของอย่างหนึ่งจากพี่ปุ๊กอ่ะ พี่ปุ๊กอ่ะยืมสร้อยไข่มุกพี่โยไปนานเป็นเดือนแล้วนะ กล่องสีแดงๆอ่ะ
สร้อยไข่มุก
ไม่เชื่อพี่ปุ๊กก็ไปดูหน้ากระจกสิ มีกล่องสีแดงอ่ะ มีสร้อยไข่มุกของพี่โยอยู่ในนั้นนะ
เอ๊ะ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ชี้ ไม่รู้ แค่นี้นะ ไม่ต้องมาตาม อ้าว เสร็จโกละ เราได้ไข่มุกมาฟรีๆแน่เลย ขึ้นไปดูสร้อยไข่มุกก่อนดีกว่าว่าสวยไหม ยังไงก็ไม่คืนมันแน่นอน <laughs> นี่น่ะเหรอ ของที่มันบอกไข่มุกใช่ไหมเนี่ย <laughs> มันจะต้องสวยแน่ๆ เดี๋ยวเปิดดีกว่า
นี่แน่ กลับไปอยู่ในกระจกเลยนะ กลับเข้าไปเลยนะ ปุ๊กตัวปลอม
พี่โย พี่ปุ๊กออกมาได้แล้ว เงาในกระจกมันเข้าไปแล้วพี่โย ขอบคุณมากเลยนะพี่โย
ดีใจจังเลยพี่ปุ๊กที่พี่ปุ๊กได้ออกมาแล้ว ไอ้ตัวร้ายนั้นน่ะ
เฮ้ย
มันหายไปแล้วใช่ไหมอ่ะ
พี่โยทำลายกระจกแล้ว มันคงออกมาไม่ได้แล้วล่ะพี่โย
เป็นไงล่ะพี่ปุ๊กไปซื้อกระจกมือสองมา
คุณลุงคนนั้นน่ะ เขาหลอกขายของให้กับพวกเรา เขาหลอกขายกระจกผีสิงมาให้เรา พี่ปุ๊กต้องไปเอาเงินคืนนะพี่โย พี่ปุ๊กไม่ยอม
งั้นเราจะต้องไปบอกเรื่องนี้ให้คุณลุงรู้ด้วย
งั้นพี่โยไปเป็นเพื่อนพี่ปุ๊กหน่อย ไปเอาเงินคืนเลย
ใช่ เราต้องไปทวงเงินนั้นคืน กระจกผีสิงแท้ๆเลย
หน่อยแน่มาหลอกขายกระจกผีสิงให้กับเรา เนี่ยร้านอยู่ข้างๆร้านขายของเล่นเนี่ยพี่โยไปกันเลย
ไป
มันหลอกเอาเงินเราไปตั้ง150
เฮ้ยพี่ปุ๊ก ร้านหายไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย อ้าว ร้านใหญ่ขนาดนั้น จู่ๆจะหายไปได้ยังไงอะพี่โย
นั่นน่ะสิ วันนั้นเรายังมาเดินซื้อของ ของตั้งเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ใช่ แล้วมันก็มีตึกขายหนังสืออยู่ตรงนี้ด้วย เฮ้ย
ใช่
เป็นไปได้ยังไงเนี่ยพี่โย
ทำไมมันเหมือนไม่เคยมีร้านตรงนั้นอยู่ตรงนี้เลยล่ะพี่ปุ๊ก
แล้วที่เราเห็นก่อนหน้านี้ มันคืออะไรอะพี่โย
พี่โยก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วพี่ปุ๊กซื้อกระจกมาจากใครล่ะเนี่ย
แล้วเราจะเอาตังค์คืนได้ยังไงล่ะเนี่ย ไม่เป็นไรนะพี่ปุ๊ก อย่างน้อยอะพี่ปุ๊กก็ออกมาจากกระจกตรงนั้นได้อะพี่ปุ๊กก็มีอิสระแล้ว ต่อไปอะจะซื้อของอะไรก็ต้องระวังหน่อยแล้วนะ พี่โยก็ตกใจ นึกว่าพี่ปุ๊กอะจะกลายเป็นเด็กนิสัยไม่ดีซะแล้ว ถ้าเป็นเด็กนิสัยไม่ดีอะก็จะไม่มีใครอยากคบนะพี่ปุ๊ก
ไม่ ไม่นะ พี่ปุ๊กเป็นเด็กนิสัยดี เงาตัวนั้นต่างหากที่มันนิสัยไม่ดี
นั่นสิ
โอเค งั้นวันนี้พี่ปุ๊กเหนื่อยมาก เพราะว่าพี่ปุ๊กหนาวมา 2-3 วันแล้ว พี่ปุ๊กอยากพักผ่อนแล้วล่ะ เรามาลาน้องๆกันดีกว่าพี่โย
โอเค
พี่ปุ๊กฝากน้องๆกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ให้กับพวกเราสองคนด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย